สวัสดีเพื่อนๆ เรามาดูชีวิตแมลงนะคะ ดูว่าเขาจะหงายท้องได้ไหม ดูนะคะ มาดูนะคะเพื่อนๆ ดูว่าแมลงตัวนี้เขาจะหงายท้อง เขาหงายท้องอยู่นะคะ ดูที่เขาจะกลับตัวได้ไหม เรามาชมดูนะคะ หลงมาจากไหนไม่รู้ค่ะ มาดูว่าเขาจะกลับตัวได้ไหม ถ้าเขากลับตัวไม่ได้เราจะช่วยเขานะคะ ดูนะคะ เขาจะกลับตัวเขาได้ไหม ถ้าเขากลับตัวไม่ได้เราจะช่วยเขากลับ ไม่รู้มันหลงมาจากไหนค่ะ หลงมาจากไหนคะ กลับบ้านไม่ถูกเหรอคะ นอนนิ่งเลยค่ะ แมลงอะไร แมลง แมงกีนูนน่ะมั้งค่ะ คือแมงกีนูนนี่แหละค่ะ เอาเขาขึ้นนิ่งไปล่ะ เหนื่อยเหรอคะ ตายยัง ดูนะคะ ดูนะคะ เขายังไม่ตาย เขายังไม่ตาย เขากำลังจะกลับตัว ดูนะเพื่อนๆ ชีวิตน้อยๆก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะดำรงชีวิตไปกับมนุษย์นี่แหละ ไม่รู้หลงมาจากไหนเพื่อนๆ นอนนิ่งเลยค่ะ ถ้าจะเหนื่อยรวบรวมพลัง สู้สู้ สู้สู้ กุดจี้น้อยสู้สู้เด้อจ้า กุดจี้น้อยสู้สู้ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว กลับตัวแล้วพี่น้อง กลับตัวแล้ว เอา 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 โอ้ย กลับตัวแล้ว เอา หัวทิ่มอีกแล้ว หัวตักอีกแล้วค่ะ สู้ๆ สู้ๆ เร็วๆ สู้ๆ แต่ละตนเนาะค่ะเนาะ ชีวิตน้อยๆ ก็มีประโยชน์ มีคุณค่าเด้อค่ะ เขาก็จะต่อสู้นะคะเนาะ เอา สู้ๆ บักหล่า อีหล่า กลับไปหาครอบครัวเด้อ เอา หงายท้องได้แล้วพี่น้อง เอา ยังอีก เอา กลับตัวซะแม่ ตีลังกา ตีลังกา เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย เขากำลังดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวกระเดี่ยวเพื่อสิกลับโตจ้ะ ตอนนี้เขาหงายท้องอยู่เด้อจ้ะ สู้ๆ สู้ๆ บักหล่า อีหล่า สู้ๆ เอาเร็วๆ รวบรวมพลัง หงายท้อง หงายท้อง ความเนาะ เอาใจช่วย เอาใจช่วย เอาสู้ๆ สู้ๆ เด้อบัก อีหล่า บักหล่าเนาะ เอา หัวปักหัวทิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปใส่ละ นี่ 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 เอา เอา ความตัวให้ได้ พัดตะเวิน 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 แปลว่าหมุนตัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอา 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 เร็ว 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 สู้ๆ พ่อแม่คอยอยู่เด้อ ฟ้าวกลับไปหาพ่อแม่ ไปหาลูกหาเมียเด้อจ้ะเด้อ อยู่ๆ ก็หงายท้องอะพี่น้อง หงายท้องแล้วก็กลับโตบ่ได้ เออ น่ะ เอา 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 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอา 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 เออ เอา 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 เอาใจช่วย เอาใจช่วย เอาซะแม่ กลับโต มันคือสิกลับยากปานนั้นติ กลิ้งคุลูคุลู บึ๊บ โลดเป็นหยัง อ๋อ ตาเหลือโตนเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ สัตว์ร่วมโลกกับเฮาเนาะ เอา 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 พลิก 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 เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ กลับตัวได้แล้วพี่น้อง เออ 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 ขาเพิ่นเจ็บ มันสิบินได้บ่ล่ะบัดนี้ เอา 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 หัวทิ่มอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แหม มันเป็นหยังล่ะ มันเป็นหยัง มันเป็นจั่งใดล่ะ อิหยังกัดเขาบ่เนาะ เอา หงายท้องอีกแล้วพี่น้อง ว่าหั้นกลับโตได้แล้ว กลับโตได้แล้ว เอา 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 เร็ว เร็ว อึบ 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 อึบซะแหม อึบซะแหม โอ้ย สงสัยขาเขาสิหักข้างหนึ่ง ชี้แกแดอยู่พี่น้อง เออ โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิตรวจเช็คเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าขาเขาอั่นเจ็บบ่ โอ้ย เอา สู้ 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 โอ้ย ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อ มานอนหงายท้องอยู่นี่ เอา กลับโตได้แล้วพี่น้อง กลับโตได้แล้ว อันอยู่ซื่อๆ โอ้ สงสัยขาสิเจ็บน่ะ น่ะ ขาหนึ่งลากไปแหมพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ตาเหลือโตนแท้ นั่นน่ะ น่ะ ขาเพิ่นคือสิเจ็บ ขานี่บ่กระดุกกระดิกเลยพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดใดล่ะ สิซอยจั่งใดล่ะคะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง อ่ะ หงายท้องอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สงสัยขาเพิ่นสิเจ็บเนาะ เออ นี่ สงสัยขาเพิ่นเจ็บ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิตรวจเช็คขาเพิ่น ขาเพิ่นคือสิเจ็บ อ่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ นะคะ ตาเหลือโตนกุดจีนูนน้อยนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ